ภายใต้กลุ่มหมอกควันไอน้ำที่ลอยขึ้นมาจากแอ่งน้ำขนาดใหญ่ หยาดน้ำฤดูใบไม้ผลิในสระกระทบฝั่งกระเด็นเป็นละอองน้ำ ภายในภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก เงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอยู่ข้างขอบสระการกระโดดและการเคลื่อนไหวที่ถูกสะท้อนบนผิวน้ำใสดูพลิ้วไหวราวกับงูที่กำลังเต้นรำอยู่กลางอากาศ บิดเป็นท่าร่างแปลกๆเงาร่างที่ว่านี่ก็คือซูเฉิน หากได้มองดูความเร็วของทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายของซูเฉินแล้ว ก็คงไม่มีผู้ใดคิดว่าเขาเป็นคนตาบอดอย่างแน่นอน สามารถกล่าวได้ว่าท่าร่างของเด็กชายนั้นดูปราดเปรียวเหมือนลิงและรวดเร็วดั่งกระต่าย ทว่าหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งกู่ชิงลั่วผู้ยืนอยู่ด้านข้างจู่ๆนางก็ลงมือขัดขวางทำให้ซูเฉินผู้ที่เพิ่งจะแสดงทักษะออกมาได้ยอดเยี่ยมเมื่อครู่ต้องเผยตัวออกมา อันที่จริงกู่ชิงลั่วไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย นางเพียงแค่ขว้างก้อนหินเล็กๆ 2-3 ก้อนไปที่พื้นเบื้องหน้าของซูเฉิน เสียงของหินที่กระทบกับพื้นดังขึ้นชัดเจน เพียงเท่านี้มันก็สายเกินไปแล้วที่ซูเฉินจะหลบเลี่ยงพวกมันได้ทัน เท้าของซูเฉินที่เหยียบลงบนก้อนหินพลิก ส่งผลให้ร่างของเขาเสียสมดุลเอนออกไปทางด้านข้าง และตกลงไปในสนามพร้อมกับคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่สาดกระจายตามมา แม้ว่าการตกลงไปในน้ำจะดีกว่าการกระแทกลงบนพื้นตรงๆ แต่ถ้าตกน้ำที่เอาหัวจุ่มลงไปก่อนของซูเฉินก็ไม่ได้น่าดูมากนักสิ่งสำคัญคือยามนี้เข้าช่วงฤดูหนาวแล้ว อุณหภูมิของน้ำเย็นจนแทบจะจับตัวเป็นน้ำแข็ง แม้ซูเฉินจะมีร่างกายที่แข็งแรง แต่เด็กชายก็ยังตัวสั่นจากความเย็นและรีบปีนขึ้นจากสระอย่างว่องไว กู่ชิงลั่วถอนหายใจ เจ้ามันอัจฉริยะซูเฉิน นางขว้างลูกปัดสีแดงไปที่ซูเฉิน ลูกปัดหินนั่นคือมุกอย่างบริสุทธิ์ มันสามารถทำให้เสื้อผ้าแห้งได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นของที่ดูไร้ประโยชน์ แต่ราคาของมันก็ถือว่าไม่น้อยเลย มันเป็นของเล่นที่กู่ชิงลั่วได้มาเพราะนางมาจากตระกูลใหญ่ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเจอมันแม้หาไปทั่วทั้งตระกูลซูก็ตาม กู่ชิงลั่วกล่าวว่า สามารถจับจุดสำคัญและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงในก้าวย่างหมอกอสรพิษได้อย่างรวดเร็ว ทั้งการรับรู้และพรสวรรค์ของเจ้าช่างโดดเด่นจริงๆ อย่างไรก็ตามตัวเจ้านั้นไม่ได้สืบทอดสายเลือด อีกทั้งยังมองไม่เห็นทางดังนั้นเจ้าจึงสามารถเคลื่อนไหวได้เพียงเส้นทางที่ตายตัวเท่านั้น หากมีสิ่งกีดขวางหรืออุปสรรคที่ไม่ทันตั้งตัวปรากฏขึ้นขวางทางเบื้องหน้าของเจ้า ในยามใช้ก้าวย่างหมอกอสรพิษด้วยความเร็วสูงสุด ในทางกลับกันมันก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเจ้าเองด้วยเช่นกัน ฝ่ายตรงข้ามไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เจ้าก็ฆ่าตัวตายไปเองครึ่งหนึ่ง เสียแล้วบางทีข้าคงไม่ควรสอนสิ่งนี้ให้กับเจ้า มันไม่เหมาะกับเจ้าเลย เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วกู่ชิงลั่วก็เริ่มรู้สึกเสียใจขึ้นมา ข้าคิดว่าก้าวย่างหมอกอสรพิษนั้นก็ไม่เลวนัก ซูเฉินกลิ้งมุกอย่างบริสุทธิ์ไปทั่วร่างของตน หมอกสีขาวลอกออกมาจากร่างกายเพียงครู่เดียวเสื้อผ้าที่เคยเปียกโชกก็แห้งสนิท จากนั้นซูเฉินก็พูดขึ้นว่า ที่แห่งนี้เป็นภูเขาดังนั้นพื้นที่โดยรอบจึงขรุขระและมีเส้นทางซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเมฆหมอกลอยอยู่เต็มในอากาศละอองน้ำบนพื้นก็จับตัวแข็งจนลื่น ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะทำพลาดในที่แบบนี้ หากอยู่บนลานประลองความกังวลเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนึกถึงเลย แม้ว่าข้าจะไม่สามารถแสดงพลังของก้าวย่างหมอกอสรพิษออกมาได้ทั้งหมด แต่การเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดคาดเดาไม่ได้ของมันมีเสน่ห์มากเช่นกัน นอกจากนี้คู่ต่อสู้ของข้าคือคนในตระกูลซู พวกเขาไม่มีทางที่จะคุ้นเคยกับก้าวย่างหมอกอสรพิษ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอ่านการเคลื่อนไหวของข้าได้ ยิ่งกว่านั้นพวกเขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถขัดขวางทักษะนี้ได้ ด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อยข้าก็สามารถได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว ดังที่กล่าวการเคลื่อนไหวก้าวย่างหมอกอสรพิษของซูเฉินเหมือนเครื่องจักรที่ถูกวางโปรแกรมไว้ เด็กชายสามารถเคลื่อนไปในเส้นทางที่ตายตัวเท่านั้น ไม่สามารถปรับให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงใดๆได้อย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของเขาเองก็ไม่ได้คุ้นเคยกับทักษะก้าวย่างหมอกอสรพิษนี้ ดังนั้นในความเห็นของซูเฉินยังมีโอกาสให้เขาใช้มันในการต่อสู้จริงๆ ถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่โอกาสชนะของเจ้าก็ยังไม่เกิน3 ใน 10อยู่ดี กู่ชิงลั่วถอนหายใจ เจ้ากล่าวผิดแล้วมันไม่เกิน2 ใน 10ต่างหาก ซูเฉินตอบกลับ เมื่อวานนี้ซูชิงทะลวงผ่านขั้นฝึกกายระดับ 7 เรียบร้อยแล้ว ซูเฉินทะลวงเข้าสู่ขั้นฝึกกายระดับ 8 ได้เมื่อ2 เดือนที่แล้ว เดิมทีพลังเขาสูงกว่าซูชิง2ขั้นหากรวมกับความเร็วของทักษะก้าวย่างหมอกอสรพิษ ในยามนั้นโอกาสแห่งชัยชนะของตนคือ3 ใน 10 น่าเสียดายที่เมื่อวานนี้ซูชิงทะลวงผ่านเข้าสู่ขั้นฝึกกายระดับ 7 ไปเสียแล้ว แม้ว่าซูชิงจะก้าวหน้าช้ากว่าซูเฉิน แต่ในที่สุดมันก็ยังมีช่องว่างระหว่างพวกเขาอยู่ดี เมื่อความแตกต่างด้านระดับลดลงนี่จึงทำให้ความได้เปรียบของซูเฉินกับโอกาสที่เขาจะได้รับชัยชนะจากซูชิงนั้นลดลงด้วยเช่นกัน เมื่อได้ยินคำพูดของซูเฉินกู่ชิงลั่วก็รู้สึกตะลึง แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่เจ้าก็ยังคงจะยืนกรานที่จะเข้าร่วมการแข่งขันอีกงั้นหรือ ซูเฉินยิ้มเล็กน้อย แม้ว่าข้าจะไม่ได้รู้ทักษะก้าวย่างหมอกอสรพิษข้าก็จะยังคงเข้าร่วม แต่โอกาสในชัยชนะของเจ้ามันน้อยมาก แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องยอมแพ้ไม่ใช่หรือ ประโยคนี้ทำให้กู่ชิงลั่วพูดไม่ออกอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นไม่นานนางก็ยิ้มขึ้นแล้วพูดว่า พูดได้ดีนั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องไปยอมแพ้เลย แม้ว่าเจ้าจะแพ้เจ้าก็ต้องยอมรับมันอย่างกล้าหาญสำหรับความปรารถนาของเจ้าคุณหนูคนนี้จะมอบของขวัญให้เจ้าอีกสักชิ้น ทันใดนั้นกู่ชิงลั่วก็กัดนิ้วของนาง และบีบเอาเลือดหยดเล็กๆเท่าลูกปัดออกมาจากปลายนิ้ว โลหิตหยดเท่าลูกปัดหยดนี้เปล่งประกายระยิบระยับและโปร่งใส กลิ้งเหมือนไข่มุกอยู่ที่ปลายนิ้วของนาง หลังจากที่กู่ชิงลั่วบีบโลหิตหยดนี้ออกมาผิวของนางก็ดูซีดจางลงเล็กน้อย จากนั้นนางก็กดปลายนิ้วลงที่ช่องว่างระหว่างคิ้วของซูเฉินและพูดขึ้น ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นใช้ใจของเจ้าสัมผัสมันชักนำพลังนี้ไปให้ทั่วร่างกายของเจ้า นี่มัน ซูเฉินตกตะลึงเด็กชายสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอ่อนโยนจากระหว่างคิ้วของเขา นี่คือแก่นโลหิตของข้า มันมีความลับที่แท้จริงความลับที่แท้จริงของสายเลือดอสรพิษทยานข้าไม่สามารถยกสายเลือดให้แก่เจ้าได้ แต่อย่างน้อยข้าก็สามารถทำให้เจ้าสัมผัสได้ชั่วครู่ว่าอสรพิษที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ใจของซูเฉินสั่นสะท้าน นี่คือแก่นโลหิต สิ่งที่มีค่าที่สุดของตระกูลคือสายเลือด มันเป็นแหล่งที่มาของพลังและความแข็งแกร่ง ทว่ากู่ชิงลั่วกลับมอบหนึ่งหยดโลหิตนั้นให้กับเขา เพียงเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจถึงก้าวย่างหมอกอสรพิษได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วซูเฉินจะไม่ซาบซึ้งได้อย่างไร ชิงลั่วเจ้า นี่ ช่วยอย่าทำท่าทีเช่นนั้นจะได้ไหม ข้าไม่อาจทนเห็นพวกโง่เง่าในตระกูลของเจ้ารุมกลั่นแกล้งคนตาบอดได้หรอกนะ หากเจ้าดูดซับแก่นเลือดเสร็จแล้ว ทำไมเจ้ายังไม่ใช้ก้าวย่างหมอกอสรพิษอีก ความเข้าใจพลังของสายเลือดได้แล้ว ซูเฉินสูดลมหายใจเข้ายาวๆแล้ววางมุกอย่างบริสุทธิ์ไว้และวิ่งไปตามขอบสนามอีกครั้ง ก้าวย่างหมอกอสรพิษเป็นทักษะก้าวย่างที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ว่ากันว่าเมื่อฝึกจนเชี่ยวชาญทักษะนี้ในขั้นสูงแล้ว จะสามารถเหยียบย่างอากาศและเดินอยู่บนนภาได้แม้กระทั่งระดับแรกในขั้นพื้นฐานก็ยังสามารถเดินบนผิวน้ำ อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะแสดงพลังออกมาให้ได้ถึงระดับนั้นจำเป็นจะต้องมีพลังของสายเลือดที่สอดคล้องกัน สำหรับตอนนี้ระดับความเข้าใจในก้าวย่างหมอกอสรพิษของซูเฉินยังคงอยู่แค่เพียงขั้นพื้นฐานเท่านั้น มันเพียงแค่เพิ่มความเร็วและความสามารถในการหลบหลีกของเขาเท่านั้น ก้าวย่างการเคลื่อนไหวของทักษะนี้ช่างแปลกประหลาดนัก เมื่อใช้ออกอย่างเต็มกำลังส่วนหนึ่งของร่างกายจะบิดพลิ้วและลื่นไหล นอกจากนี้มันยังช่วยหักล้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง แม้ว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์มากนักในการสู้กับคู่ต่อสู้ที่ใช้อาวุธและพลังงานต้นกำเนิด ทว่ามันก็เพียงพอแล้วที่จะใช้จัดการผู้เยาว์ที่ยังคงอยู่ขั้นฝึกกายในระหว่างการประลอง น่าเสียดายที่ซูเฉินตาบอดและถูกกำหนดให้ก้าวย่างหมอกอสรพิษของเขามีขีดจำกัด แม้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นแต่ซูเฉินก็ยังคงฝึกฝนอย่างจริงจัง การไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆทำให้เด็กชายขาดความสามารถในการรับรู้และปรับตัวเข้ากับโลกภายนอก อย่างไรก็ตามสิ่งนี้กลับช่วยเพิ่มการรับรู้เกี่ยวกับการฝึกฝนของเขา ตอนนี้นั้นซูเฉินสามารถเคลื่อนที่ไปตามขอบสนามอย่างรวดเร็ว เด็กชายกำลังจมดิ่งไปกับความเข้าใจในทักษะก้าวย่างหมอกอสรพิษ พลังในหยดเลือดของกูชิงลั่วค่อยๆเริ่มทำงาน ในขณะที่ซูเฉินกำลังวิ่งเขาก็ค่อยๆรู้สึกราวกับว่าตัวเองได้กลายเป็นอสรพิษปีศาจจริงๆ ในขณะที่เด็กชายก้าวผ่านอากาศท่ามกลางไอน้ำบางๆ มันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแปลกๆขึ้น อสรพิษทะยาน นี่คือต้นกำเนิดของสายโลหิตตระกูลกู นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่ถูกครอบครองโดยอสรพิษปีศาจ ทักษะในการควบคุมน้ำแต่กำเนิดและความเชี่ยวชาญในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนไหวอย่างยืดหยุ่น เมื่อก้าวย่างหมอกอสรพิษถูกใช้ออกมาอย่างเต็มกำลัง ซูเฉินจึงสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของอสรพิษทะยาน ทันใดนั้นเด็กชายก็เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างและเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นที่ใต้เท้าของเขา ในที่สุดก็มาเสียที กู่ชิงลั่วยิ้ม ในขณะนั้นนางได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยบางอย่างจากร่างของซูเฉิน ความเร็วของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่รูปร่างของเด็กชายกลับแปลกมากขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปมารวดเร็วยิ่งขึ้น ในขณะที่ซูเฉินเคลื่อนไหวอย่างฉับไวอยู่ข้าง สนามไอน้ำที่บางเบาก็เกาะตัวตามเสื้อของเขาจนเปียกชุ่ม ไม่ต้องกล่าวถึงว่าก่อนหน้านี้เขาก็ตกลงไปในสแล้วรอบหนึ่งในยามนี้น้ำบนร่างของซูเฉินเริ่มลอยออกมาจากร่างของตนและก่อตัวเป็นละอองบางๆที่ปกคลุมเด็กชายเอาไว้ มันดูธรรมดามากแต่กู่ชิงลั่วกลับประหลาดใจ ม่านละอองน้ำ เขาสร้างม่านละอองน้ำขึ้นมาได้จริงๆ หลังจากที่นางมองเห็นอย่างชัดเจน กู่ชิงลั่วเกือบที่จะกรีดร้องออกมา ม่านละอองน้ำจะปรากฏขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อก้าวย่างหมอกอสรพิษได้ฝึกฝนถึงระดับหนึ่งแล้ว คุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดคือมันสามารถควบแน่นไอน้ำที่อยู่รอบๆให้กลายเป็นชั้นม่านบางๆที่คอยปกคลุมร่างกายของเขาไว้ม่านนี้มีความสามารถในการลดความเสียหายธรรมดาทั่วไปได้ นี่คือความสามารถที่แท้จริงของคุณสมบัติหักล้างความเสียหายของก้าวย่างหมอกอสรพิษ ม่านละอองน้ำได้รับการยกย่องให้เป็นระดับสูงที่สุดของการฝึกฝนก้าวย่างหมอกอสรพิษที่ผู้ฝึกฝนโดยไม่พึ่งสายเลือดในการบรรลุทักษะนี้สามารถไปถึง ซึ่งมันต้องแลกกับการพยายามอย่างหนักเป็นเวลาอย่างน้อย 3 ปี แม้ว่ากู่ชิงลั่วจะมอบแก่นโลหิตหยดหนึ่งให้ซูเฉินไป แต่นั่นเป็นเพียงแค่การช่วยให้เขาเข้าใจจิตวิญญาณของอสรพิษทยานได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่ามันไม่ได้ช่วยยกระดับของเด็กชายให้สูงขึ้น นางไม่ได้คาดคิดไว้เลยว่านี่จะทำให้เขาสามารถบรรลุถึงระดับนี้ได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ เขาเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง กู่ชิงลั่วอดที่จะชื่นชมออกมาจากใจจริงไม่ได้ ช่างน่าเสียดายที่ซูเฉินไม่ได้มีสายเลือดที่แท้จริง แม้ว่าเด็กชายผู้นี้จะเป็นอัจฉริยะ หากแต่ความสำเร็จของเขาก็ยังคงมีจำกัด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่เขายังตาบอดอยู่ ซูเฉินยังคงฝึกต่อไปจิตใจของเขาหมกมุ่นอยู่กับสัมผัสของก้าวย่างหมอกอสรพิษ ซูเฉินรู้สึกราวกับว่าอสรพิษทยานที่แท้จริงได้รวมเป็นหนึ่งกับร่างกายและให้พลังกับเขา แต่ไม่ว่าซูเฉินจะพยายามอย่างหนักแค่ไหน แต่เด็กชายก็ไม่สามารถก้าวหน้าไปได้อีก นี่คือขีดจำกัดของการฝึกโดยไม่มีสายเลือดงั้นหรือ ซูเฉินทำได้เข้าใจแนวคิดของทักษะเท่านั้น ไม่ใช่วิญญาณของมันภาพร่างที่เขาเห็นคือจินตนาการเขาเองมันไม่สามารถรับรู้ถึงวิญญาณได้เลย แม้กู่ชิงลั่วจะมอบแก่นโลหิตให้มา แต่มันก็อนุญาตให้เด็กชายได้เห็น เท่านั้นไม่ได้อนุญาตให้เขาเข้าไปถึงจุดนั้นจริงๆ แม้ว่าซูเฉินจะไม่รู้ว่าเขาได้สร้างม่านละอองน้ำขึ้นมาได้แล้ว และประสบความสำเร็จในสิ่งที่หลายๆคนต้องพยายามฝึกฝนอย่างหนักอยู่หลายปี ซูเฉินยังคงเดาว่าสายเลือดนั้นเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการพัฒนาก้าวย่างหมอกอสรพิษสู่ระดับถัดไป เด็กชายถอนหายใจในใจแต่ก็ไม่ได้ยอมแพ้ ซูเฉินยังคงจมดิ่งอยู่ในความคิดของเขาและสัมผัสถึงการมีอยู่ของอสรพิษทยานอย่างต่อเนื่อง รับรู้ให้ลึกมากขึ้นและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทันใดนั้นซูเฉินก็ได้ยินเสียงคำรามของมังกรระเบิดเข้ามาในหัว กัน ในจิตสำนึกของเขามีมังกรขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงอย่างน่าอัศจรรย์โผล่เข้ามาในสายตาของซูเฉิน ซูเฉินตะโกนขึ้นเสียงดังขณะที่เด็กชายตกลงไปในสระอีกครั้ง ครานี้เขาจมลงไปใต้น้ำและไม่ได้กลับขึ้นมา ซูเฉิน กู่ชิงลั่วรีบวิ่งไปที่สนามอย่างรวดเร็วนางคว้าตัวซูเฉินไว้แล้วดึงเขาขึ้นจากน้ำ เสื้อผ้าของนางเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ เผยให้เห็นเรือนร่างที่ละเอียดอ่อนและงดงาม แต่เวลานี้กู่ชิงลั่วไม่มีอารมณ์ที่จะสนใจมัน นางคว้าไหล่ของซูเฉินไว้แล้วตะโกนเสียงดัง ซูเฉิน ซูเฉินเกิดอะไรขึ้น ซูเฉินจ้องมองท้องฟ้าอย่างว่างเปล่าราวกับคนโง่ หลังจากนั้นไม่นานสติของเขาก็กลับคืนมา ดวงตาของเด็กชายเต็มไปด้วยน้ำตา เจ้า กู่ชิงลั่วตกใจ ซูเฉินร้องไห้เขาร้องไห้ออกมาจริงๆ เด็กชายลุกขึ้นและสัมผัสใบหน้าของกู่ชิงลั่ว กู่ชิงลั่วสับสนและปล่อยให้เขาสัมผัสใบหน้าของนาง ซูเฉินเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน กู่ชิงลั่วถาม ร่างของซูเฉินสั่นเทาขณะที่เขาตอบว่า แสง ข้ามองเห็นแสงสว่าง ข้ามองเห็นแสงสว่างแล้ว เขาร้องไห้ด้วยความดีใจ